อาจารย์ศรเทพ จาราชศรัทธางานศิลป์สู่ประติมากรรมอลังการหลวงปู่ไต้ฮงกง ท่านเกิดที่เมืองเหวินโจวมณฑลเจ้อเจียงเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง สมัยราชวงศ์ซ่งจากตระกูลลิ้ม เดิมชื่อหลิงเอ๋อครอบครัวของท่านสมบูรณ์แบบด้วยทรัพย์สินได้รับการศึกษาทั้งทางวิชาการและพุทธศาสนาสอบได้เป็นบัณฑิตระดับจิ้นซือ หรือบัณฑิตชั้นเอกนั่นเองเข้ารับราชการเป็นนายอำเภอเมื่ออายุ ห้าสิบสี่ ปีและมาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมเผยแผ่พระธรรมเป็นเวลายาวนานในมณฑลฮกเกี้ยน
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์ศรเทพ จาราชนะครับผมเป็นคนนครศรีธรรมราช
เริ่มต้นเรียนศิลปะจากที่ไหนอาจารย์
โรงเรียนอาชีวศิลป์ครับอา
อาชีวศิลป์
อาชีวศิลป์สี่ย่านนะครับ
อ๋อตอนนั้นนี่เลือกเอกหรือยัง
ก็ปวชก็เรียนรวมครับ
เรียนรวมเนาะ
ครับผม
อ่าหลังจากจบแล้วอ่ะ
จบแล้วก็ไปต่อวิทยาเขตเพาะช่าง ตอนนั้นเป็นโรงเรียนเพาะช่างอยู่ครับ เป็นวิทยาเขตเพาะช่างตรงพาหุรัตน์นะครับผม
อืม ก็ย่อแยกเอกแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
แยกแล้วครับแยกผมเรียนวิจิเรียนจิตรกรรม
แล้ว กิจกรรม
กับ
เนาะเอกกิจ
สาขาจิตรกรรม
เอกกิจกรรมนะครับ
ครับผม
ไปเรียนก็ตามหลักสูตรเนาะ
ตามหลักสูตรเรียนพวกวาดวาดเวิร์ดเวิร์ดระบายสี
กี่ กี่ปีอาจารย์กี่ปี
เรียนจบปวสครับสองปีหลังจากนั้นก็ ไปเรียนต่อ วิทยาลัยครูพระนคร
อ่าไปเรียนต่อ
กับอุตสาหกรรมศิลป์ครับ
ครับ
ครับอุตสาหกรรมศิลป์เรียน สายครู
ไปเรียนสายครู
ใช่ครับ
อ๋อ
คบคบสายครู
แต่ที่ตัวเองถนัดที่สุดนี่ก็คือ
<laughs> วาด
การเขียน
งานงานจิตรกรรมงานวาด
รู้รู้ตัวตอนไหนตอนที่ทำงานวิจัยหรือยังหรือยังว่าตัวเองนี่มากิจกรรม
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ปวชแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วถนัดเรื่องวาดเรื่อง
แต่ปวช สภาพเป็นยังไงทางบ้านออกจากบ้านมันเขาบอกว่าคนเรียนศิลปะนี่มันลำบากยากเข็ญมันขนาดไหนอาจารย์
อยาก อยากจน ก็ลำบากผมมาเป็นเด็กวัดนะครับ
อืม
<laughs> มาเป็นเด็กวัดอยู่แถวจังหวัดนนท์อยู่สิบห้าปีครับ
โอ้
เป็นเด็กวัดอยู่สิบห้าปีช่วงนั้นก็ได้ ได้เรียนรู้เรื่องศิลปะ ได้ทำโบสถ์ได้ปั้น ได้วาดอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม
อ๋อคือคือก่อนก่อนที่จะไปเรียนหรือว่าช่วงที่เรียน
ช่วงเรียนครับมาเป็นเด็ก
ช่วงเรียนก็พักอยู่ที่วัด
ใช่ครับวัดนครอินทร์ครับ <laughs> ใช่ครับ
นะครับ วัดนครอินทร์ คือก็คือเป็นศิษย์วัดศิษย์เอกเลยนะศิษย์วัดเลยทีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
หลังจากที่อาจารย์จบจากเพาะช่างเนาะ
ครับ
จบเพาะช่างมาเสร็จปุ๊บพอจบปุ๊บเนี่ยอาจารย์ไปฝึกงานที่ไหนหรือว่าเริ่มสตาร์ททำงานศิลปะมา
ทำงานเทศบาลอยู่สี่ปีครับ
เทศบาลก็คือเกี่ยวกับฝ่ายศิลป์เลย
เขียนตัวหนังสือ
อ๋อ
<laughs> ไปแกะโฟมเขียนตัวหนังสือเขียนป้ายโฆษณา
อ่า
ครับ
อ๋อก็งานเทศบาลก็กินเงินเดือนไป
ได้
ใช่ไหม
ได้กินเงินเดือน สองพันแปดร้อย
โอ้โหเยอะมากนะ
<laughs> เยอะมาก ครับ
สองพันแปดทีนี้อยู่ๆทำไมอาจารย์ไม่ทำต่อหรือว่ามีจุดหักเหอะไรถึงว่าต้องออกจากข้าราชการ
ก็ มี คือช่วงที่อยู่เทศบาลเนี่ยครับผมก็ได้มาสอน สอนศิลปะโรงเรียนวัดนครอินทร์เทศบาลสามวัดนครอินทร์สมัยนั้นนะครับ ครับผมก็ เป็นชั่วโมง ไปสอนวาดรูปกับเด็ก ทีนี้มีคุณครูท่านหนึ่งบอกว่า ท่านแพร โน่นไทยวิเขาเปิดรับสมัครครู สายศิลป์ ผมก็ไปสมัครก็ลาออกจากเทศบาลแล้วก็ไปสมัครเป็นครู
ช่วงสอนที่ไทยวิจิตรศิลป์เนี่ยสอนอะไรอาจารย์หมายถึงว่าสอนเอกอะไร
สอน แผนกวิจิตรศิลป์ครับ
สอนสอนวิจิตรศิลป์เลยนะครับ
ครับเป็นแผนกก็แยกแผนกแผนกออกแบบแผนกผลิตภัณฑ์แผนกสถาปัตย์
อ่า ครับ
แล้วผมก็สอนแผนกวิจิตรศิลป์
อืม
ครับ
ก็จะมีทั้งองค์ประกอบศิลป์มีทั้งดออิ่ง
ดออิ่งกายวิภาค สีน้ำมีปั้น
ก็เป็นครูสอนศิลปะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่า
<laughs>
เป็นยังไงเมื่อสมัยนั้นกับทุกวันนี้สอนลูกศิษย์เป็นไงลูกศิษย์รับอะไรเยอะไหมสมัยนั้นสอนยากไหม
ก็ไม่ยากครับแต่ว่าเด็กก็ดีกว่าปัจจุบันเพราะเด็กเด็กรุ่นนั้นเขาจะแข่งขันกันเอง
อืม อืม
แข่งขันแต่ว่า คนไหนเก่งคนไหนไม่เก่งเราก็ สามารถดูได้
อืม
ดูได้หมายถึงว่าดูการฝีมือดูดูพฤติกรรมครับดูพฤติกรรมว่าคนไหน ชอบไม่ชอบ
อืม
คือไม่ใช่มาเรียนเพื่อสนุกไม่ใช่
อืม สอนที่ไทยวิจิตรศิลป์เสร็จปุ๊บเนี่ย สอนกี่ปี
ประมาณสิบห้าปี
อยู่สิบห้าปี
ประจำนะครับประจำอยู่สิบห้าปี
ประจำอยู่สิบห้าปี
เอ๊ะครับผม
ใกล้จะได้เป็นผอแล้วไง
<laughs> ก็รู้สึกว่าวิชาที่ยากๆจะมาลงที่ผมเกือบทั้งหมด
ครับ นาน
วิชาที่ใช้ฝีมือหรือไม่ได้ทั้งประวัติศาสตร์ศิลป์อนาโตมีพวกกายวิภาคพวกนี้ครับแม้แต่วิชาปั้นยกเว้นภาพพิมพ์กับ
อ่า โอ้
อะไรนี่ที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันเลอะเลอะเกี่ยวกับเลอะสีเลอะอะไร
อาจารย์
สินสกรีนไม่เอา
นะครับคือตอนนี้ใครใครนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่ดูคลิปนี้นะ
<laughs>
เชื่อว่าอาจารย์ไปสอนสิบห้าปีเนี่ยนะต้องมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะ
ครับผม
เยอะแน่นอนอาจารย์ฝากอะไรถึงลูกศิษย์ตอนนี้สั้นๆนะฝากเลย
ก็มีความภูมิใจว่าที่เพาะช่างตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหานี่ได้เป็น รองผู้อำนวยการ
อืม
แล้วก็ มีอยู่ประมาณสี่ห้าหกคนครับ
นะ
แต่ละคนก็ได้เป็นผอสอหมดแล้วครับ
โอ้โห
<laughs>
อย่าบอกนะแซงหน้าอาจารย์
ไม่เป็นไรครับขอให้ลูกขอให้ลูกศิษย์ได้ดีผมก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าเราเราภูมิใจมากตอนนี้ที่ลูกศิษย์เรา
<laughs> โอ้โห ครับ นี่คือความภูมิใจ
ต้องได้ดีกว่า
อ่า
<laughs>
นี่คืออยู่ตั้งสิบห้าปีทำไมถึงออกจาก การสอนศิลปะ
ก็
ยังไง
มีบริษัทมาบอกว่ามีงานที่บ่อนคาสิโนในเขมรไปไหม
อ่า
ไปช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยช่วยทำพวกหล่อชิ้นงานพวกไฟเบอร์กลาส
ครับ
ผมก็ตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันที่โรงเรียนเนี่ยมันถึงเวลาที่ว่ามันเริ่มมันเริ่มที่จะอิ่มอิ่มตัว
อิ่มตัวแล้ว
ก็เราเราเราอยากที่จะ ออกไปข้างนอก
ครับ
หนึ่งเป็นคนที่ชอบเที่ยวด้วย ชอบเที่ยวแล้วหาประสบการณ์ในการที่ได้ได้ได้ทำได้รู้ได้เห็นเราก็
อืม ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ท่องเที่ยวด้วย
อ่าเพื่อหาประสบการณ์เนาะ
หาประสบการณ์ครับผม
วัยนั้นก็ยังรุ่นๆอยู่นะอาจารย์
เออสามสิบห้าสามสิบหก
สามสิบห้าก็ยังรุ่นๆอยู่นะใช่ไหม
สี่สิบ ครับ
กำลังแข็งแรงกำลังจะเริ่มสตาร์ทไฟแรงว่างั้นเถอะทีนี้อาจารย์ไปทำที่เขมรนี่ประสบการณ์เล่าให้ฟังหน่อยมันสเกลมันใหญ่ขนาดไหนไปทำ
ไฟแรง
อะไรบ้าง
ก็คือออกแบบพวก โมเดลโมเดลของบ่อนคาสิโนเกี่ยวกับปราสาทพนมรุ้งครับแต่ว่ามันเป็นแค่
อ่า
รูปลักษณ์เอาเอาแค่รูปทรงหรือฟอร์มของของปราสาท มาทำเป็นมาทำเป็น
อ๋อ
อะไรอะ ไฟเบอร์กลาส
ไฟเบอร์กลาส
ครับผมแล้วก็
รอ
หล่อ
รอไป
หล่อประกอบติดตั้งเป็นรูปงานประติมากรรมแฝนผนังบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นเสา
อ๋อ
เสาภายในเป็น อะไรทำนองนี้
หลังจากนั้นอาจารย์หลังจากที่รับงานที่นู่นโปรเจกต์นู่นเสร็จที่เขมรไปไหนต่อครับ
ก็กลับมาตั้งหลัก ที่บ้าน
อืม ครับ
ก็ช่วงหลังๆนี่ก็ท่านผอ.โรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์ก็เชิญไปเป็นอาจารย์พิเศษอยู่อีก
อืม พูดถึงผลงานอาจารย์ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้อาจารย์
ส่วนมากจะเป็นงานปั้นครับงานงานปั้นพระพุทธรูปที่
งานปั้น
ที่วัดวิมุตติ
อ่า
ครับผมเป็นพระพุทธรูป
ครับ
ปางเปิดโลก
อ๋อ
สูงสี่สิบกว่าเมตร
โอ
ครับผมตอน้นั้นทำให้บริษัทชอประติมากรรม
อ๋อ
ที่นครปฐม
นครปฐม
ครับผมก็ได้แกก็ให้โอกาส
อืม
แสดงฝีมือโดยที่ว่าทีมงานถอนตัวผมก็ มองซ้ายมองขวาก็เอาจะเอายังไงดีเอา
อ่า
เอาก็เอาวะ
อ่าอ่า
<laughs> ก็เลยเป็นการเป็นการท้าทายสำหรับผม
อยู่ๆได้มารับงานชิ้นนี้ได้อย่างไรอาจารย์
ก็ ลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละ
ครับ
ขอผลงานผมไปลง ไปลงอะไรไปลงโฆษณา
อ่า
เออรับงานรับนู่นรับนี่รับปั้นรับโบสถ์รับอะไรแล้วแต่ทีนี้ผมก็ว่าชิ้นงานของผมเอาไปเถอะ
อ๋อ อ่า
เอาไปลงได้เลยผมไม่หวงอันไหนทำได้ก็เอาไปเนี่ยทำไม่ได้เที่ยงยากเนี่ยก็ติดต่อผมได้
ครับ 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 อ่า
อ่าแล้วก็และส่วน
เป็นการพึ่งพาเกื้อกูลกันระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเผื่องานลูกศิษย์มาเหนือบากว่าแรงนะครับมาต้องฝีมือระดับอาจารย์ก็ให้อาจารย์ไปช่วย
ใช่ครับ
ก็แบ่งกันนะเกื้อกูลกันเป็นมุมที่น่ารักนะครับในเส้นสายของศิลปะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
อ่าทีนี้
ไม่หวงไม่หวงผลงาน
ไม่ห่วงอ่าเสร็จปุ๊บในงานชิ้นนี้อาจารย์ลงรายละเอียดหน่อยว่า องค์ที่กำลังจะสร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับ
ครับ
มีความใหญ่มีความกว้างของฐานเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อะไรยังไง
ความกว้างของหน้าตักนะครับก็ยี่สิบสามเมตร
ครับ ยี่สิบสามเมตร
ครับความสูงก็ เบ็ดเสร็จจากพื้นดินขึ้นสู่สู่ศีรษะ
ครับ
นะครับก็ประมาณห้าหรือห้าสิบถึงหกสิบเมตรครับผม
อาจารย์งานชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตไหม
ใหญ่ที่สุดครับ
ใหญ่ที่สุดพูดถึงความใหญ่นะ
ครับ
อ่าความใหญ่
ใหญ่ด้วยยากด้วย
<laughs> แล้วทีนี้อาจารย์มีความ คาดหวังไว้ยังไงข้างหน้าเราวาดฝันไว้ยังไงโปรเจกต์นี้เอาโปรเจกต์นี้จะจบกี่วันกี่เดือนใช้เวลาเท่าไหร่
ก็ ก็ยังใช้เวลาอีกประมาณ ถ้าคิดที่ว่าสมบูรณ์นะครับก็ประมาณสองปี
สองปีเนาะ
ก็อีกสองปีแต่ว่าผมผมผมรับผิดชอบในส่วนขององค์พระ
อ่า
องค์พระ
อ่า
ฐานพระเนี่ยก็น่าจะสักปีครึ่งครับผม ปีครึ่งถ้าสองปีนี่มันนานไป
อืม อืม
มันนานไปสำหรับหลับ อย่างเราอยากทำอะไรที่มันให้ไว
นะ
สวย
ครับ
<laughs> ถ้ายืดเยอะแล้วไม่ค่อยชอบ
อาจารย์สเกลมันใหญ่ขนาดนี้อะไรก็ช่างนะที่มันใหญ่ที่สุดในโลกไอ้นู่นที่สุดในโลกเนี่ย มันมีความยาก
อยาก
ความยากขององค์พระ อ่า องค์เนี้ยความยากมันอยู่ที่ไหนอาจารย์
ยากมันอยู่ที่การขยายโมเดล
อ่า
ก็ถือว่าไม่ยากมันอยู่ที่ เหล็ก
เหล็ก
การดัดเหล็กนะครับ เหล็กเหล็กแต่ละเส้นเหล็กสิบสองนี่มันจะมีความแข็ง
ครับ
ทีนี้การที่เราจะดัดให้มัน ดัดฟอร์มดัดให้มันเข้ารูปเนี่ย
อืม
มันต้องใช้ลูกน้องที่ <laughs> พละกำลังดีหน่อยเพราะว่าเหล็กแต่ละเส้นเนี่ยมันแข็งเราดัดไม่ใช่สองเส้นสามเส้นนะครับดัดเป็นร้อยเส้นพันเส้น
ฮะ อ่า
ดัดเพื่อเข้ารูปให้ได้
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราตอนนี้เราก็มีภาพบางภาพที่เราเดินไปดูนะครับโครงสร้างที่เรากำลังขึ้นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นจะเป็นอ่าไอ้ส่วนที่เป็นไหลลงมาช่วงคอใช่ไหมอาจารย์
ใช้ช่วงลำคอครับ
ช่วงลำคอที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับเนี่ยที่เห็นที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงไหล่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันเป็นเรื่องเหล็กด้วยแล้วก็มาผสมปูนด้วยครับเอาปูนมาหุ้มอาจารย์วาดฝันนะครับเกี่ยวกับเส้นทางสายศิลปะเนี่ยครับ
ครับ
กับ ช่วงอายุที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ย วางแผนไว้ยังไงกับเส้นทางชีวิตกับงานศิลปะ
ก็คือคือไม่ได้หวังชิ้นงานต่อไปนะครับ
ครับ
หวังแต่ว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยมันมีความสุขกับการทำงานที่เราเราได้ทำมา
อืม
ส่วนรายได้มันก็มันก็ไม่ถึงกับเต็มที่
ครับ
แต่ก็ได้ได้กินได้ใช้
อ๋อ
คือได้แสดงผลงาน
ครับ
เกี่ยวกับงานประติมากรรมเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วผมเรียนจิตรกรรมมาแต่ผมมาปั้นทำไมผมมาปั้นได้เพราะว่าหนึ่ง
ครับ อ่า
เราค่อยเรียนรู้เอาเอง
ครับ
ศึกษาเอาเองอะไรเองหมด ครับแล้วก็
ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกันไหมอาจารย์สมมุติว่าเราเรียนศิลปะมันก็ต้องเรื่องอนาโตมีอยู่แล้ว
อาตรงนี้อยู่แล้ว
นะพอเราเขียนรูปได้การปั้นมันก็จะ
ง่ายขึ้น
ท่านที่สนใจเห็นอาจารย์รับงานนี้เผื่องานนี้จบแล้วหรือว่ายังไม่จบสามารถที่จะรับงานอะไรเพิ่มได้อีกไหม ถ้าถ้าจะรับเนี่ยติดต่อได้ยังไงสื่อสารกับอาจารย์ได้ยังไงเชิญเลยครับ
ก็คือถึงถึงไม่จ้างก็สามารถ ขอคำแนะนำหรือให้คำปรึกษาได้ ครับผมเพราะว่าเราเราเรียนศิลปะนิคือนิสัยครูนะอยากความรู้ไหนที่ให้ได้ก็จะให้ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ
สุดท้ายนะครับอาจารย์ให้อาจารย์ฝากสำหรับคนที่ชมคลิปนี้หน่อยครับ
งานศิลปะนี่มันจะสอนให้เราใจเย็น ครับ ใจเย็นแล้วก็ได้ใช้ความคิด คืองานทุกอย่างต้องใช้ความคิดนะมีฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ถ้าคุณไม่มีความคิดคุณคิดได้แต่ถ้าคุณไม่มีฝีมือมันก็ไม่ได้เหมือนกันคือทุกอย่าง ทั้งสองสองอย่างนี้มันต้องไปด้วยกัน หนึ่งการทำงานศิลปะนี่หนึ่งถ้างานใหญ่ๆนี่หนึ่งมันต้องมีลูกน้องมันต้องมีฝีมือมันต้องสามารถควบคุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยต้องควบคุมไม่ได้ ครับทุกอย่างคือมันมันมันเยอะแยะไปหมดครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ทางเพจเป็นตาฮักอยู่ในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ และก็ช่อง News One